อันนี้คือเรียกว่าอะไรนะคะ
ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนครับ
อ๋อ ก็คือ อ๋อ นี่พอทำอย่างนี้น่าน่าทานน่าทานมากเลย
ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะเป็นราดข้าวก็ได้หรือจะใส่ก๋วยเตี๋ยวในก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หยกกี้ครับวันนี้ อะไรขายดีที่สุดพี่
อ่าที่นี่ขายดีที่สุดก็จะมีเป็นเป็นเนื้อเป็นหมูเนี่ยครับแล้วก็มีซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนครับ
อ๋อ อ๋อ งั้นเอาตัวเนื้อนี่เป็นเอาเกาเหลาเนื้อเปื่อยเนื้อสดใช่ไหมลูกชิ้น
ครับชิ้นสด
ไม่เอาเครื่องในอ่ะ
โอเคครับน้ำตกไหมครับ
อะไรอร่อยกว่ากัน
อ่ามันเป็นสองสองแบบอะครับคือถ้าเป็นน้ำข้นก็คือเป็นน้ำตุ๋นธรรมดาแต่ถ้าน้ำตกก็คือเราใส่เลือดให้เฉยๆครับ
เอาตุ๋นดีกว่าตุ๋นเอาตุ๋นนะ
โอเคครับน้ำข้นนะฮะโอเค
แล้วก็ไออันที่บอกว่าอร่อยที่ขายดีอีกอันที่บอกซี่โครงอะไรนะ
ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนครับก็คือจะเป็นกับข้าวก็ได้จะใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาก็ได้ครับ
อืมอ๋อไม่
ลองลองเอาเป็นกับข้าวมาดูไหมครับ
อ่า
เป็นจานครับจานเล็กๆก็มี
อ่าได้ได้เอาเอาแบบคนเดียวนะเพราะกินสองอันเลย
โอเค ได้ครับ
โอเคอ่านี่คือที่เราจัดกันมานะครับเกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยซี่โครงทานกับน้ำจิ้มส่วนของปัญญานั้นเกาเหลารวมนะคะมีเครื่องในด้วยขอบด้งของชอบเส้นเล็กแห้งตามเดิมเดี๋ยวดูสิวันนี้ จะหมดหรือไม่
แซ่บ
<laughs> ทานกับน้ำจิ้ม ราบ ราบเป็นหน้ากอง
อร่อยไม่อร่อยต้องสังเกตดูหมดทุกชาม
<laughs> หมดทุกเช้ามีกลับบ้านไหมคะวันนี้คุณ
นี่ครับ
<laughs> ที่
สองเลย
สอง
ไม่สู้ตายนะสอง
อ่ามาที่ร้าน หยกกี้นะ เรารู้สึกว่าร้านเนี้ยจริงๆเขาดังนะแต่แปลกมากเลยคือเขาดังแล้วแต่เขาก็ไม่ได้แบบดูหยิ่งยโสอะไรประมาณเนี้ยเออคือแบบเราถามอะไรก็ตอบเต็มใจตอบดีทุกอย่างเลยอะเออทั้งที่เราก็นะบางทีเอาอาจจะไปการไปถ่ายของเราอาจจะกวนเขาด้วยซ้ำอย่างแล้วเราก็ไม่ได้แบบ เออแบบดังอะไรหรือว่าไม่ได้เป็นเพจที่แบบมีคนรู้จักอะไรเนาะแต่เขาก็แบบเต็มใจอะเปิดให้ดูทุกอย่างเลยแล้วที่สำคัญเราชอบนะอาหารเขาแบบรสชาติดีน้ำซุปอร่อยแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวนะครับ
เนื้อสดน่ะอร่อยมากนุ่มนุ่มแล้วก็
โอ้อันนี้ซาลาเปาเนาะอ่าโอเค
ราคาถามว่าสูงไหมก็สูงก็ระดับหนึ่งนะจานละหกสิบสำหรับเนื้อ
อ่าชั้นถัดมาขนมจีบอ้าวนะคะ
แต่ห้าสิบสำหรับหมูอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราก็พอไหวพอทานได้นานๆทีร้านก็กว้างขวางดีบรรยากาศก็โอเคและที่สำคัญคือที่จอดรถเขาแบบกว้างขวาง
อ่า แล้วก็ด้านล่างสุดคือ สาหร่ายโอเคอันนี้ก็คือสมมติกรณีของใครอยากทานเล่นเครื่องเคียงก่อนเนอะ
ร้านเขาดังอยู่แล้วแหละเราอาจจะไม่ต้องบอกบอกอะไรมากแต่ตัวเราเองเราไปแล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบร้านที่แบบ
ได้ค่ะนะคะที่กี้นะ
ใช่ครับ
อืมดังแล้วก็ยังดูเป็นกันเองอะไรเงี้ยคือไม่แบบไม่หยิ่ง
ร้านกว้างขวางมาก
<laughs> ซึ่งอันนี้เราว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะของร้านหยกกี้
ก่อนพี่อยากรู้มากเลยทำไมเนื้อสดน้องนุ่มมาก
อ๋อหมักครับ
มันอร่อยมากเลยอะเนื้อสดอะโอ